สวัสดีครับ พบกับหมอเอกแล้วนะครับ ข้อบัญญัติการเลี้ยงสัตว์ของกรุงเทพมหานครเนี่ยส่งผลกระทบต่อผู้เลี้ยงสัตว์ เรามารู้กันว่าในการเลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนี่ยในข้อบัญญัติได้ระบุอะไรไว้บ้าง ข้อบัญญัตินะครับได้ระบุไว้ว่าพื้นที่อาคารชุดนะครับหรือห้องเช่าอาคารชุดก็คือคอนโดนั่นแหละ ขนาด 20-80 ตารางเมตร เลี้ยงน้องหมาน้องแมวได้แค่ 1 ตัว แต่ตั้งแต่ 80 ตารางเมตรขึ้นไป เลี้ยงได้ไม่เกิน 2 ตัว คราวนี้นะครับ ถ้าเป็นบ้านที่เป็นบ้านเดี่ยว มีพื้นที่ ถ้าที่ดินไม่เกิน 20 ตารางวา เลี้ยงได้ 2 ตัวนะครับ ไม่เกิน 2 ตัว ถ้าไม่เกิน 50 ตารางวา เลี้ยงได้ไม่เกิน 3 ตัว และถ้าที่ดินไม่เกิน 100 ตารางวา เลี้ยงได้ไม่เกิน 4 ตัว แต่ถ้าที่ดินตั้งแต่ 100 ตารางวาขึ้นไป เลี้ยงได้ไม่เกิน 6 ตัวนะครับ อันนี้คือขนาดพื้นที่นะครับต่อจำนวนตัวของน้องหมาน้องแมวที่เลี้ยงได้ อันนี้นับรวมทั้งน้องหมาน้องแมวนะ ไม่ใช่นับน้องหมา 6 ตัว นับน้องแมว 6 แยกกันนะครับ อันนี้นับรวมทั้งน้องหมาน้องแมว นับรวมกันทุกตัวเลย คลิปหน้าเราจะมาดูกันว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้างกับน้องหมาน้องแมวที่มีอยู่ในบ้านเรานะครับ ต้องทำอะไรบ้าง เพื่อจะขอขึ้นทะเบียนเป็นผู้เลี้ยงอย่างถูกต้องตามข้อบัญญัตินี้นะครับ